สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ ตอนนี้ อยู่ที่ สวนรวมพันไม้ของเราอะค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูบอนสีนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ อันนี้ เขาจะเรียก ทับทิมเม็ดใหญ่นะคะ เพื่อนๆ เป็นบอนสีที่ว่า เป็นบอนสี ที่เลี้ยงง่ายเหมือนกันนะคะแต่ว่าทับทิมเม็ดใหญ่นี่เขาจะ คล้ายๆกับบอนสีอีกตัวหนึ่งนะคะ เพื่อนๆที่ว่าชื่อเพชรพิรุณนะคะ เพื่อนๆ บางทีดีก็สับสนนะคะ เพื่อนๆไม่ค่อยแน่ใจว่าเขาจะเป็น คนละแบบกันหรือเปล่าอะค่ะ ทับทิมเม็ดใหญ่ แต่ตัวนี้น่าจะเป็นทับทิมเม็ดใหญ่นะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ คือ ที่พื้นใบขอบใบของเขาเห็นไหมคะ เพื่อนๆ ขอบใบก็จะเขียวนะคะ แล้วก็ ข้างในนี่เขาจะไล่สีมาเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ เพื่อนๆ เขียว เขียวจางๆ แล้วก็เขาจะมีเม็ดนะคะ เพื่อนๆ มี เม็ดสีในใบของเขาเนี่ยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ สีแดงนะคะ เพื่อนๆสวยมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ คือเป็นบอนสีที่ว่าสวยอีกชนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็เลี้ยงง่ายด้วย คือบางคนเนี่ยเขา เหมือนบอนสีบ้านๆนะเขาจะมองข้ามไปนะคะ เพื่อนๆ แต่ว่าดีว่า ถ้าเราเลี้ยงให้เขาสวยเนี่ย บอนสีบ้านๆเนี่ยจะเลี้ยงง่าย แล้วก็เราไม่ต้องอาศัยตู้แบบนี้ค่ะ เพื่อนๆ ถ้าบอนสีที่ว่า ตัวสวยๆที่ว่า มีราคาหน่อยอ่ะแบบนั้นเราจะต้องเลี้ยงตู้อะค่ะ เพื่อนๆ เราต้องคือใช้วิธีการอบเขาอะค่ะแต่ว่าเหมือนบอนสีบ้านๆเนี่ยเราเลี้ยงธรรมชาติได้เลยนะคะ เพื่อนๆเราไม่จำเป็นต้องใช้ตู้ใช้อะไรแบบนี้ค่ะ เขาก็โตได้สวยงามได้อะค่ะ เพื่อนๆ อันนี้ทับทิมเม็ดใหญ่นะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ พามาดูเพื่อน พาเพื่อนๆมาดูตัวนี้นะคะ ตัวนี้ มันจะเป็น ไม่แน่ใจว่าเขาจะเป็น ชมพูอันดามันหรือว่าเงาะถอดรูปอะค่ะ เขาจะคล้ายๆกันนะคะสองชนิดนี้ คือบางทีบอนสีเนี่ยตัวที่คล้ายๆกันแต่ ชื่อของเขาจะต่างกัน บางทีเราก็ สับสนนะคะ เพื่อนๆ มันต้องดูในรายละเอียดของใบของเขาอะค่ะ แต่ตัวนี้ ดีคิดว่ามันน่าจะเป็น ชมพูอันดามันไหมไม่ทราบนะคะแต่ ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะคะเพื่อนๆหรือว่าจะเป็น เงาะถอดรูปก็ไม่รู้นะคะเพื่อนๆส่วนตัวนี้นะคะหงสุวรรณค่ะเพื่อนๆ หงสุวรรณ สวยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะพื้นใบของเขาจะขาวแล้วก็ขอบใบ จะเขียวแล้วก็มีเม็ดสีแดงๆเล็กๆอะค่ะสวย แล้วก็ตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นบอนสีทวีลาภค่ะเพื่อนๆทวีลาภนี่จะสวยสวยมากเลยอะค่ะเป็นบอนสีที่ว่าบอนเก่าด้วยแล้วก็ มีราคานิดนึงนะคะเพื่อนๆตัวนี้บอนสีทวีลาภ แล้วก็ ตัวนี้นะคะเพื่อนๆอันนี้พญามนค่ะเพื่อนๆ เขาจะมี ลูกเล่นเม็ดสีขาวในใบของเขาอะค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ เนี่ยค่ะพาเพื่อนๆมาดูบอนสียังมีไม่เยอะค่ะที่สวนกำลังขยายอยู่ด้วยอะค่ะเพื่อนๆ นี่อันนี้มันจะคล้ายๆกับฮกหลงนะคะเพื่อนๆแต่ไม่แน่ใจ มันน่าจะไม่ใช่ฮกหลงอะค่ะเพราะว่าตอนนั้นดีได้มา น่าจะเป็น เลืองลาหูหรือว่าอะไร สักอย่างอะค่ะดีจำไม่ค่อยได้นะคะชื่อของบอนสีเนี่ยเพราะว่าเขาจะมีชื่อเยอะแล้วก็ลูกเล่นของแต่ละสีเนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะคะ แต่ชื่อเขาก็แตกต่างกันอันนี้ไก่ราชาวดีนะคะเพื่อนๆตัวนี้ พักหัวไปนานเลยละค่ะเพิ่งแตกใบขึ้นมา แดดเริ่มมาแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะบอนสีเรา ถ้าให้ดีนะคะดีลองปรับเปลี่ยนดูแล้วเราเอามาไว้ที่ว่าให้เขาโดนแดดเช้าอะค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะมันจะอยู่ใต้สแลนเห็นไหมคะ ถ้ามันโดนแดดเช้านี่ สีก็จะสวยค่ะเพื่อนๆสีก็จะสดมากๆอันนี้เป็นบอนสีสีแดงนะคะ สีแดงสวยมากๆเลยค่ะแดงเปรสเลย แต่ไม่แน่ใจชื่อค่ะเพื่อนๆตัวนี้ใครรู้ชื่อช่วยบอกหน่อยนะคะเพื่อนๆสีนี้ เนี่ยค่ะเพื่อนๆพาเพื่อนๆมาดู ส่วนตัวนี้พระนครนะคะตอนนี้ต้นกำลังเล็กอยู่ ตอนนี้กำลังชำกำลังขยายอยู่หลายต้นเลยค่ะเพื่อนๆหลายสีบอนสี และตัวนี้ บอน ต้นนี้แต่ก่อนเนี่ยดีเข้าใจว่าเป็น เป็น เขาเรียกอะไรอะทวีทรัพย์อะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่า เพิ่งมีคนมาบอกนะคะเพิ่งมีที่ว่าเขาเลี้ยงไว้มาบอกเขาบอกว่ามันเป็น ทรัพย์บรรจงอะค่ะตัวนี้มันเป็นบอนที่หายากอีกชนิดหนึ่งอะค่ะ เดี๋ยวเลี้ยงไว้สักพักนึงจะจับขยายหน่อยนะคะเพื่อนๆตัวนี้ทรัพย์บรรจง แต่ก่อนเนี่ยดีจะไว้ที่ร่มนะคะเพื่อนๆแต่ว่าแล้วไว้ที่ร่มเนี่ยเขาจะออกขาวหมดเลยละค่ะที่ใบของเขา ขาวสีซีดเลยละค่ะ แต่เนี่ยเอามาไว้ให้เขาโดนแดดบ้าง ดูสิคะ สีชมพูเขาเริ่มมาแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆสวยมากค่ะเนี่ยค่ะบอนสีถ้าเราเลี้ยงไปเราก็ปรับเปลี่ยนไปนะคะมันจะมี ข้อแตกต่างให้เราเห็นนะคะเพื่อนๆเรา ลองเลี้ยงลองปรับเปลี่ยนกันดูนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะได้ชำลูกบอนไว้เยอะเลยอะค่ะ ตอนนี้ ยังที่สวนยังไม่มีขายนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราต้องทำ ชำที่ว่าต้นเล็กๆให้มันโตสักนิดก่อนนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะชำไว้หลายที่อยู่ ตรงอีกที่หนึ่งก็มีค่ะต้นเล็กๆชำต้นเล็กๆไว้เยอะเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ พาเพื่อนๆมาดูนะคะ บอนสี เดี๋ยววันหลังจะพาเพื่อนๆมาดูไม้พันไม้ที่สวนใหม่นะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะฝากติดตามกันด้วยค่ะสวัสดีค่ะ